ที่เรา
ตะกี้นี้ น้องจะลงเหรอ
เป็นโดนเล่น
แน่ใจเหรอว่าจะลงพีกเนี่ย ลงก็ลง น้องน้องเล่นเกม Free Fire มานานหรือยัง ฟรีฟาย
ที่หนูเติมให้ ก็เอาไปแลก
เฮ้ยน้องน้องข้างหลังข้างหลังไม่น้องน้องเล่นเกม Free Fire มานานหรือยัง
ไม่รู้ แต่พี่หนูน่าจะเล่นนานแล้ว
อ๋อ เล่นนานแล้ว
หนูต้องมา ไอ้นี่ได้ที่หนูอยากได้ตรงสีฟ้า
น้องน้องตรงนี้มีตรงตรงนี้น่าจะมีคนนะเนี่ย พี่สัมผัสได้
ที่เป็นไอ้นี่เหรอ เหรอ
นี่นี่นี่ นี่ไงพี่มาแล้วน้องน้องน้องมันอยู่ตรงนี้พี่น้องน้องน้อง นี่อย่าให้พี่ต้อง
ฟังหนูเอาดอก
พี่บอกแล้วไปเอาเลยเอาเลยเอาเลยเร็วเร็วเร็วเก็บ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 
เกือบตาย
ใช่เกือบตาย
หนูเนี่ยเกือบตาย
พี่เกือบตาย
ไม่มียา
พี่มีแค่กล่องเดียว
มีอันเหลือเหลือกล่องเดียวพอดีเลยมั้ย กล่องเดียว
เอาตะกิ้วน้อง
ไปก็สร้างถือหาที่ซุปใหม่
ได้จริงดิมันมันหาที่ซุปได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าตายสองคนก็ มันก็ไม่มีที่ซุปละ
หาไม่ได้
เนี่ยไปตรง
อะไรนะ ยาให้ ยาให้มานี่
มานี่มานี่มานี่มามาตรงบ้านบ้านเอลเนี่ย มันมียาอยู่ที่สัมผัสได้
เอาที่เป็นไอ้นี่เหรอโดเรมอนน่ะ
ไม่ไม่ไอ้นี่มันคนละเรื่องละ
แล้ว
โดเรมอนมันสามารถเสกของได้
วัดไม่มีเด้จะยิง
นี่ let's go เร็ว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 
วิ่งอยู่ อุ้ยติดราคา ติดราคา
นี่
กำแพง
นั่นไงพี่บอกแล้ว มันไม่มีนะมันมีแต่ไอเนี่ย
ไอ้คือ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ในบ้าน
คนเหลือตั้งยี่สิบเจ็ดคนเนี่ย
ชุบกันมีคนชุบกันน่าจะเป็นเพื่อนมัน
อยู่ไหนเนี่ย
คนชุบมัน มีเพื่อนสีขาวเมื่อกี้ มันมีคนชุบกันเลย เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนใครตั้งโดน
โดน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 
ตลกดีร้อนเลยล่ะ
เนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยพี่บอกแล้ว
ถ้าโดนล่ะ
ไม่มีเนี่ยคนเนี่ยไม่มี
ขึ้นไปในบ้านไม้ก่อนดิไปดิไปก่อนดิ จะได้ชัดไงว่าเอ้ย
<laughs>
ขาวน่าจะปาฝาเอง
ไม่พี่โดดเองพี่กระโดด มันก็เลยได้ยินเสียงเท้าตุบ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 อย่างนี้อ่ะ
ไม่เสียงสีขาวไม่เป็นน่าจะปาฝา พี่โดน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 
ไม่มีคน
หนูบอกเฉยๆหนูก็ไม่หนูก็อุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้วนี่ก็มาใกล้จังนั้น
นี่ก็เยอะจังเลย
อย่างแรกใช่ไหมคะ
มันยิงเม็ดเดียวนี่เราล่วงเลยนะ เฮ้ยมีระเบิดว่ะ ตรงนี้มันยังไม่มีคน พี่พี่มียาพี่มียาสามกล่อง
ถ้าหนูให้พี่ไปอ่ะ ขอหน่อยขอที่สุดหน่อย
น้องจะขอคืนใช่ปะ
ไม่ขออันที่สุดอ่ะที่แกะ
อะไรอ่าเนี่ยเอายาไปกล่องหนึ่งเออเอาเนี่ย
เต็มมาพี่เก็บให้หนูหน่อย ของจริง
เอา
หายกระเป๋าเก็บ
ได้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 โอ้ เอา
กระเป๋าก่อน
ตะกี้ <laughs> ตะกี้นี่น้องบอกว่าอยากได้ยาเนี่ยพี่ก็เอาก็เลยเอาให้เนี่ย
น้องก็เห็นอ้าวอันนี้เอาเอา
อ่านี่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 โอ้ย อันนี้ไอ
พี่ซื้อกระเป๋าสามพอดี ไหนอะยัง
อ่านี่ไงพี่เอาให้ละเนี่ย
ห้าสิบ
เร็ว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 น้องวันนี้เราต้องได้ที่หนึ่ง เราจะเป็นราชา โจรสลัด
ถ้าเหลือหนึ่งคน แบบแบบ ให้มันยิงกันเอง
ไม่ได้เหลือหนึ่งคนเหลือสิบเจ็ดคน น้องดูยังไงเหลือหนึ่งคน
ไม่ไม่ไม่คือเด็ก
เร็ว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 
วิ่งอยู่ วิ่ง
ตรงนี้มีตรงนี้น่าจะมีของดี ระวังนะตรงที่มันมีของดีเนี่ยมันมันจะมันมันมันเอาตายเฉย มันมักจะมีคน เชื่อพี่
อืม
นี่ไง
พี่ทำไมหนูกลัวเสียงเท้าอยู่ ทำไม อุ้ย
น้อง พี่จะเล่นปืนนี่เองพี่จะเล่น sniper เอง
ถ้าพี่ยิงได้หนึ่งคิวหนูก็จะกราบพี่ นี่
ตายน้องดูถูกพี่เกินไปละเดี๋ยวพี่จะยิงเข้าหัวให้ดูแล้วก็แยกร่างสามร่างให้ดู
ตรงนี้น่าจะมีคน ลงแล้วก็แคมป์อยู่ข้างบนแล้วก็ลงมายิงปืนกันแล้วก็ยิงแน่เลยอะพี่
ไม่มีไม่มีมันต้องไม่มี
ข้างบนนั้นน่ะมันจะมีคนแคมป์อยู่
นี่พี่ใช้ sniper แน่ละมันไม่มี พี่สามารถตรวจจับคนได้ว่าคนไหนมันอยู่บนคนไหนมันอยู่ล่าง Nope.
เก่งเกิน
เร็ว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 
อยู่บนป้อมดีกว่ามันยังไม่มา
ถือปืนไปด้วย
นี่หนูวางระเบิดไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเผื่อมีคนเอานะ ตั้งแป๊บเกือบโดนเองเกือบโดนเองนะไม่ล่ะ
เออเกือบโดนเอง ระวังตายแล้วเบิดตัวเองนะ แล้วเราเราดักอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยใครมันบีบเฮ้ยนั่นไง
ขับรถทำไม เจ็บเจ็บ เจ็บ พี่ตายหนูไม่สน ที่มันขึ้นมายังมันขึ้นมายังถ้าพี่ยิงได้หนึ่งคิวหนูก็จะกราบพี่
อ่านี่ไงพี่บอกแล้วน้องต้องกราบพี่ละ
เอ้ยไม่ไม่
ฮ่าไอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนคนคน น้องน้องอย่าบังพี่ดิ เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมา เอาไปเลยน้อง อย่าห้าวมะนาวมันแพง ดาวดาวดาวมันมันโยนระเบิดมา เอ้
ไม่โดน
ย เอ้ามันโยนไม่โดนเนี่ย
อ้าวไม่อยู่ข้างล่างพี่ไม่อยู่ข้างล่างมันดักรอล่าง
ใช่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 รอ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 มันขึ้นมารอมันขึ้นมาพี่วางกับดักระเบิดไปละ เนี่ย
เก็บของ ไม่รู้จะเก็บอะไรดีก็เก็บ
มัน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 อยู่ล่างมันอยู่ล่าง
เวลาเวลา ขับรถ เออขับรถหนี
อู้มันไม่ตายน้องอู้หู
อุ้ยรู้ขึ้นไปทำไม
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อู้มันไม่ตาย โอ้ไม่นะ น้องค่าเท่าไหร่ละ
หนึ่ง
พี่ค่าสองน้องบอกแล้วพี่บอกแล้ว
อ่ะกลับไปไหมอ่ะกลับไปไหมกลับในมือ
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร
เนี้ย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่กาบอันนี้มันมันคือคาน
Okay.
กระโดดกลับไม่
มันกราบยังไงวะ มันต้องมีท่ากราบเนี่ย ที่ไม่มีเนี่ย
ถ้าว่าอ่ะ
เออท่า
ถ้าว่าพี่จะตายแล้วเหรอ
โอ้โอ้
อุ้ย
เวน
คนยิงว่ะ
พี่โดนกับดักระเบิดตัวเอง
เอ้า เละ
ไอเลสโซนมันมาแล้ว เอายังไงต่อน้อง
ไม่กลัวทำไม ดูเราอยู่ที่เลฟโซนไหมล่ะ
ไม่เราอยู่ขอบวง
อ่ะเอามันมาก็วิ่งสี่ล้อเลยล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา อ้าวอ้าวอ้าว น้องน้องคานมาคานมา
ก็เลยเบื่อไม่เล่นไป
รีบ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 น้องน้องรีบซุบเอาอย่าพึ่งไปไอพี่บอกละ
มันออก
นี่ไงต้องแยกร่างสามร่างละ
ที่เล่นคนเดียวได้ใช่ไหม
ได้ได้น้องอย่าพึ่งออกอย่าพึ่งออกน้องต้องดูพี่ความโหดของพี่ก่อน
ดูดูอยู่
เฮ้ยมันมีที่ซุปอยู่โอ้ไม่มี โอ้ my god ก็ว้าว
ไม่น่าลงมา
พี่บอกแล้ว ไม่น่าลงมาเลย
หนูกำลังจะพันยา
เฮ้ยมีคนมีคนนะ
ก็เอาลูกซอง
โอ้เออเออไปละจ้าไปละจ้า
อุ้ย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 มันยิงกันที่มันยิงกันมันยิงกัน
ใช่ใช่ใช่มันยิงกันอยู่
มันไม่ใช่คนมันคนละตี้กันคนละตี้กัน คนละตี้คนละตี้คนละตี้นั่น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 
เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
พี่โชว์ความเป็นเด็ก
โอ้โอ้ไม่
เดียวกัน
ใช่มันตีเดียวกันโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็คลิปนี้ก็ถือว่าแบบสำหรับผมนะถือว่าสนุกกันมากเลยนะครับก็เพราะว่าน้องเขาก็เป็นคนดีมากเลย ก็นี่ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในมีการเอาคลิปต่อไปนะครับก็ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย